Cheesecake.
มาดูกันต่อครับแขกรับเชิญเรื่องเล่ากับสาวสตรอเบอรี่ครั้งนี้เป็นสามหนุ่ม Buddha Bless สามหนุ่มสามสีฟรีสไตล์เอามาชมกันเลย
พี่เอ็มนี่เป็นคนชอบเล่นกีตาร์ใช่ไหมคะแล้วมีวิธีการอะไรที่เกี่ยวกับการเล่นดนตรีอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่เอ็มคะ
แต่ก่อนผมอยากไอ้ที่บอกไปเรียนกีตาร์นี่ผมไปเรียนแบบ
ค่ะ
ไกลมากตอนนั้นมันมันไม่ค่อยมีตังค์ด้วยก็จะเรียนโรงเรียนสถาบันที่ใหญ่ๆแล้วก็แบบ ไม่มีปัญญาขนาดนั้นนะครับแล้วว่าพอดีมีเพื่อนคุณแม่ที่เขาเล่นดนตรีอยู่ที่ผับแล้วเขาไปเปิดโรงเรียนสอนแล้วเขาไปเปิดไกลมากช่วงนั้นผมเคยเห็นวัดธรรมกายครั้งแรกตอนไปเรียนกีตาร์
โห
บ้านผมอยู่สำโรงจริงๆรถไปกลับผมอะไรวะเนี่ยกลมๆใหญ่ๆบ้านผมอยู่แถวปากน้ำครับสมุทรปราการแต่ผมไปเรียน
บ้านพี่อยู่ไหนอะ โอ้ไกลมาก
นั่งปอสิบสามนั่งรถตู้ต่อไปอีกแบบ
ไปโอ้
ยูเทิร์นวัดธรรมกายอ่ะ
นึกออกนึกออก
มีครั้งหนึ่งไปเรียนแล้วกลับบ้านไม่ได้เพราะว่ารถหมดมันมันมันประสบการณ์ตอนไปเรียนมันมันเดินมันโดนไถ่ตังค์ด้วยโดนแบบเด็กแบบเดินอะไรอย่างเงี้ย
กรรมสนองมั้ง
มันทำอย่างเงี้ยมันทำ
สภาพคุณไม่น่าโดนไถนะสภาพคุณน่าไปไถเขาครับ
มันก็เอามือเอาแบบเอามือเข้าไปในเสื้ออย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
แล้วแบบ เฮ้ย เพราะอะไรมีมีแบบไถ่ตังค์เราอะไรเงี้ยเราก็ตกใจตอนนั้นก็แบบ
ไม่ทำกลับอ่ะเฮ้ยกูมี
แต่เรารู้ว่ามันเป็นแบบรู้ว่ามันเป็นแบบมืออะไรเงี้ย
อ๋อเอาไม่ทำกลับไงก็มีเฮ้ยกูมี
คือมันมืดๆใช่ไหม
ตอนนั้นเด็กไง
กูมีสองกระบอกเลย
แต่ว่าพี่อุ๋ยนี่นะเขามีฝีมือด้านกราฟฟิตี้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่เลยครับตอนนั้นหัดพ่นครับ สมัยเด็กๆครับก็เพื่อนที่อยู่วงเดียวกันเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่ทำให้รู้จักกับเอ็มครับชื่อเดลแล้วเขาก็วาดรูปเก่งชอบวาดกราฟฟิตี้เราก็อยากหัดพ่นบ้างก็ชวนกันไปที่โรงเรียนผมเพิ่งสร้างห้องน้ำใหม่ครับทาสีใหม่ ขาวจั๊วครับก็ตอนเลิกเรียนก็เข้าไป พ่นกันครับกำแพงมันใหญ่มากก็เพิ่ง
ด้านในด้านใน
ด้านนอกเลยครับ
เอาแล้วไม่มีใครเห็นนะคะ
ด้านนอก แต่ว่ามันตอนเลิกเรียนคนมันน้อยแล้วก็มันเป็นด้านด้านหลังห้องน้ำที่อยู่ติดกับคลองอะครับพาเพื่อนก็ไปพ่นพ่นพ่นก็ ตอนแรกใส่หน้ากากเลยครับมีหน้ากากคาบุกิของญี่ปุ่นนะครับเพื่อนมีก็เอามาใส่กันว่าเดี๋ยวอาจารย์มาจะได้วิ่งหนีแล้วไม่เห็นหน้าพ่นพ่นสักพักแม่งร้อนว่ะถอดหน้ากากห้อยอยู่ที่คอ แล้วอาจารย์ก็เดินมาเฮ้ยทำอะไรกันน่ะก็เท่านั้นแหละครับก็เลยโดนจับเข้าห้องปกครองแล้วก็ โดนทำทันบนครับ
พี่อุ๋ยคะเบลได้ข่าวมาว่าพี่อุ๋ยเป็นคนกะล่อนมาก
ครับ ฮะ
ใช่ไหม
ไม่ครับ
พี่อุ๋ยอะต้องมีวิธีจีบสาวเด็ดๆชัวร์
อ่า
ไม่มีครับเรื่องผู้หญิงผมจะโง่มากเลยครับ
มีเรื่องเล่า จริง
จริงครับผมจะโดนทิ้งอยู่เป็นประจำครับเขาชอบโดนผู้หญิงหลอก
พี่ต้องใส่หัวอยู่
โอ้โห เฮ้ยไม่จริงๆครับตอนอย่างตอนม สี่ ครับมีชอบเพื่อนผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
<laughs> ก็มีนักเรียนเข้าใหม่มาหน้าตาหล่อเลยครับย้ายโรงเรียนมา ก็เขาก็จีบแข่งกันกับผมก็ชอบผู้หญิงคนเดียวกัน ผมก็เฮ้ยกลุ้มใจว่ะก็ <laughs> ไปปรึกษาเพื่อนสนิทคนหนึ่งมันก็เดินมาปลอบใจเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกของเงี้ยใครดีใครได้ ไม่ต้องซีเรียสก็ทำไปเต็มที่ของเรา ก็ผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็เพื่อนคนนี้ก็เดินมาตอนเช้าก็เดินมาโอบไหล่ผมว่าเฮ้ย มีอะไรจะบอกว่ะทำไมอ่ะเมื่อวานเราไปเที่ยวกับคนนี้มา
อ้าว
<laughs> คนที่เราชื่อ
เพื่อนตัวเอง
ใช่ครับ
ไหนทำไงอ่ะ
แล้วเขาก็เป็นแฟนกันครับ
อ้าว ทำไมล่ะทำไมเพื่อนทำแบบนี้
ทำไมทำเงี้ย
ดีกว่า
ครับ
อะไรยังไง
อันนี้เป็นเรื่องถูกถูกจีบอ่าโชว์นิดนึงโชว์นิดนึง <laughs> คือแบบว่าอันนั้นคือเรื่องสมัยมันมาแบบเด็กมากประมาณมหนึ่งมั้งปหกอะไร เพื่อนคนนึงค่ะเขาแบบเหมือนชอบเหมือนชอบเรา คือเราก็รู้แต่แบบเพื่อนคนนั้นมันแบบมันแบบมันดำมันเตี้ยมันคือมันใส่แว่นคือมันอุบาทมาก
เฮ้ยด่าเลยพี่วะเฮ้ยแม่งเฮ้ย เก็บกดอะไรวะ ไม่เคยคบกันนุ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ใส่แว่นด้วย
ดำเตี้ยโหครบเลยอ่ะ
นี่คือแบบมันเป็นคือผู้ชายที่แบบว่าหน้าแบบแย่ที่สุดคือไม่ได้
สักด้วยป่ะ
คือแบบแล้วเหมือนเพื่อนก็เหมือนล้ออย่างเงี้ยค่ะล้อแบบเออเนี่ยชอบนะชอบนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนมันก็แบบพยายาม present ตัวเองมากว่าแบบชอบ คือทำทุกอย่างแบบกินข้าวก็แบบพยายามไปนั่งด้วยนั่งใกล้ๆคือแล้วเราไม่ได้ชอบเขา
สงสารเขาอะเขาฟังอยู่
แก้มกอดว่า
พูดขนาดนี้พูดชื่อดีกว่า เออมันชื่ออะไร เขารู้ว่า
คือตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่แต่
โอ้โห
จริง
เขาเขาเป็นคนดีนะครับ
เดี๋ยว คือแล้วเราไม่ได้ชอบเลยเราแบบไม่ชอบเราคือเหมือนแบบเราก็เหมือนไปแอบชอบคนอื่นอะไรแล้วเราก็ไม่ได้สนใจมันแต่คือมันก็ตื้อ
สาธุขอให้เกียรติไงได้อย่างนั้น
มันก็ตื้อแบบตื้อเราอยู่ได้แหละพยายามแบบเอาอะไรมาให้เอานู่นมานี่มาให้แบบเวลาเราแบบเหมือนตอนนั้นรถล้มค่ะรถชนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนซื้อตุ๊กตาแบบตัวใหญ่มากมาให้อะไรเงี้ยคือแบบเราก็แบบไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมามาบ้านก็ไม่ต้องเอาจนแบบเราแบบเหมือนมันรำคาญจนถึงขีดสุดจำไม่ได้ว่าเขาทำอะไรให้เราอย่างหนึ่งค่ะจนแบบว่า คือเราต้องแบบ เหมือน
ตัดขาดแล้ว
ด่า <laughs> คือเป็นการด่าที่แบบรุนแรงที่สุดในโลกอะคือเรา
เดี๋ยวครับนี่จะจบหักมุมว่าตอนจบเป็นแฟนกันป่ะครับ
ไม่ไม่
อ๋อเหมือนละครตอนแรกเกลียดกันก่อนแล้วตอนจบก็มารักกันอ๋อไม่
คือแบบมันเป็นการด่าที่รุนแรงที่สุดคือด่าเป็นชุดเลยแล้วคือแบบแต่เขาก็แบบยังไม่เลิกอะค่ะ
ยิ่งชอบอ๋อ
แล้วตอนทุกวันนี้เขาก็แบบกลับมาอยู่โรงเรียนมปลายเดียวกันกลายเป็นสนิทกลายเป็นเพื่อนสนิทสนิทไปอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวสุดท้ายแต่งงานชัวร์คนนี้
ไม่เอา
อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากให้พี่ๆทั้งสามคนนะคะ ฝากอะไรถึงแฟนเพลงเนาะที่กำลังดูอยู่ทางบ้านค่ะ
ก็ฝากติดตามผลงานพวกเรา Buddha Bless ด้วยครับ มีซิงเกิลใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ก้านคอทีวี ดอท คอม นะครับ ก็มีทั้ง เอ็ม พี ทรี ก็ไฟล์ wave นะครับ คุณภาพเสียงดีเหมือน ซี ดี นะครับ ก็เข้าไปติดตามข่าวสารได้
หรือว่าอยาก support เราด้วยการซื้อเสื้อผ้าของก้านคอคลับก็ได้นะครับ
ครับ ครับผม
สามารถเข้าไปสั่งได้ในเว็บไซต์ของเรานะฮะตอนนี้ก็มีทำปลอมเต็มตลาดหมดแล้วนะครับ เพลงก็ก๊อปนะครับ
ครับ
เสื้อก็ก๊อปเราอีกนะครับ
<laughs>
ไม่เหลือหนทางหากินเลยเลยครับ
เอาเป็นว่าแต่ว่าวันนี้นี่นะพี่เขาไม่ได้มาแค่นี้เดี๋ยวเขาจะมาโชว์ซิงเกิลล่าสุดเพลงหมดโควต้าให้พวกเราด้วย
แต่ก่อนที่จะไปฟังพวกพี่เขาร้องเพลงวันนี้เนี่ยนะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆวง Buddha Bless มากเลยนะคะที่มาเล่าเรื่องราวสมัยวัยรุ่นให้พวกเราได้ฟังกันนะคะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Buddha Bless Strawberry Cheesecake สำหรับผู้หญิงที่เลือกได้เลือกดี ยังหาแฟนเป็นตัวเป็นตนไม่ได้สักที เลือกได้ เลือกไป เลือกมาก ต้องทำใจ เลือกได้ ก็เลือกไป ลองฟังเพลงนี้สักนิดเป็นไง
เลือกได้ก็เลือกไปเหอะหน้าตาดีก็เลือกไปเหอะอีกไม่กี่ปีก็เป็นคุณป้า
ป้าป้าป้า
ชายมีให้เลือกบ้านเบอร์ทิ้งกันไปก็ทิ้งไปเหอะจะรอดูวันที่เธอนั้นหมดโควตา
อันนี้จังวัฏสังขาราสวยแค่ไหนก็นี่ไม่พ้นตีนกาเลือกได้เพราะมีดีที่รูปร่างหน้าตาแต่ในอนาคตมันก็มีหมดเวลาธรรมดาเลือกได้เลือกไปแค่เป็นห่วงเธอเจอคนไม่จริงใจอกเอวสะโพกยังไงก็ต้องเปลี่ยนไปโบท็อกหมดเลยเธอจะทำยังไง
ฉีดไปเลือกได้ก็เลือกไปเหอะหน้าตาดีก็เลือกไปเหอะอีกไม่กี่ปีก็เป็นคุณป้า
ป้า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 
ชายมีให้เลือกบ้านเบอร์ทิ้งกันไปก็ทิ้งไปเหอะจะรอดูวันที่เธอนั้นหมดโควตา
โลกแห่งความจริงก็คงเป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติของคนหน้าตาดีจะทำยังไงได้ไอ้ฉันมันธรรมดาอยากจะเลือกอยู่เหมือนกันติดอยู่ไม่มีปัญญาจะสวยเลือกได้เรื่องมากซาไม่มีหากเธอเป็นดาวอยากจะสร้อยมาดูสักทีอยากลืมเธอถ้าทำได้มันก็ดีกว่าเธอจะหมดโฟลว์คงต้องลอยไกลปีหน้า baby
ได้ก็เลือกไปเหอะหน้าตาดีก็เลือกไปเหอะอีกไม่กี่ปีก็เป็นคุณป้า
ป้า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 
ชายมีให้เลือกบ้านเบอร์ทิ้งกันไปก็ทิ้งไปเหอะจะรอดูวันที่เธอนั้นหมดโควตา
อย่าแก่ละกันเธอ
Cheesecake.